คุณพ่อคุณแม่สอนเราให้เราเป็นคนดีตั้งแต่เล็กๆอ้าวคราวนี้มาข้อ3ช่วยกันอ่านหน่อยค่ะ
3ช่วยทำงานบ้านเท่าที่จะทำได้ 4มีน้ำใจช่วยเหลือซึ่งกันและกัน 5มีความรักสามัคคีกัน 6รู้จักประหยัด
อ้าวหน้าที่ของลูกคุณครูให้ไว้6ข้อ ข้อที่1ตั้งใจเรียนข้อที่2เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ข้อที่3ช่วยกันทำงานบ้านเท่าที่จะทำได้นะคะทุกอย่างเนี่ยเรา ตามกำลังของเรานะคะข้อที่4มีน้ำใจช่วยเหลือซึ่งกันและกันเห็นไหมบางทีคุณแม่ทำกับข้าวเราก็ไปช่วยคุณแม่ล้างผักใช่ไหมลูกช่วยคุณแม่จัดจานเช็ดโต๊ะนั่นก็คืออะไรลูกมีน้ำใจ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันน้องทำการบ้านเราก็ไปช่วยน้องได้ไหม ได้นะคะมีความรักสามัคคีกันในครอบครัวคุณพ่อกับคุณแม่รักกันลูกๆรักกันเราเรียกว่ามีความรักความสามัคคีกันข้อที่6รู้จักประหยัด ประหยัดในที่นี้ประหยัดทุกอย่างนะคะลูกไม่ว่าจะเป็นเงินทองอาหารการกินเสื้อผ้าของใช้อุปกรณ์การเรียนของเล่นเราต้องรู้จักกินรู้จักใช้ในยุคเศรษฐกิจเช่นนี้ต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ประหยัดเสื้อผ้าชุดพละปีที่แล้วมีอยู่แล้วก็ไม่ต้องซื้อรองเท้ามีอยู่แล้วก็ไม่ต้องซื้อนะคะอะไรที่ไม่ต้องซื้อหา มากองไว้เยอะๆเราก็ไม่ต้องนั่นคือช่วยคุณพ่อคุณแม่ประหยัดนะคะ ตั้งใจเรียนเห็นไหมมาโรงเรียนก็ต้องตั้งใจเรียนเนี่ยเขาตั้งใจเรียนเขาทำงานทำการบ้าน ทำงานที่คุณครูมอบหมายไม่ใช่เพื่อนเสร็จแล้วเรายังไม่ได้สักตัวเลยไม่ใช่นะคะนั่นไม่ได้ตั้งใจเรียน ตั้งใจเรียนเห็นไหมตั้งใจอ่านตั้งใจเขียนตั้งใจทำกิจกรรมคุณครูให้เขียนก็เขียนคุณครูให้อ่านก็อ่านคุณครูให้วาดรูปก็วาดรูปคุณครูให้เต้นก็เต้นใช่ไหมไม่ว่าผู้หญิงไม่ว่าผู้ชายนี่คือการใฝ่รู้ใฝ่เรียนให้เด็กๆฝึก กลางวันก็ไปเข้าห้องสมุดไปอ่านหนังสือในห้องสมุดบ้างไปฝึก อ่านนิทานในห้องสมุดก็ได้นะคะ เราเรียกว่าศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม เมื่ออยู่บ้านสองคนนี้ก็ทำอะไรเนี่ย ทำอะไรคะ ก็ทำอะไรลูก ถูบ้านเห็นไหมคะพี่กับน้องช่วยกันบ้านก็สะอาดคุณแม่บอกว่าอ้าววันนี้วันอาทิตย์ ทุกคนอยู่บ้านช่วยกันทำความสะอาดใครมีหน้าที่ถูถูใครมีหน้าที่กวาดใครมีหน้าที่ขัดห้องน้ำใครมีหน้าที่ดูแลความสะอาด เห็นไหม ตัวเล็กก็ถูบ้านได้ ใช่ไหมช่วยงานได้นี่ก็คือการหน้าที่ที่ฝึกบ่อยๆเราก็จะทำได้ดีขึ้น ทำอะไรคะ ล้างจานเห็นไหม ที่ล้างจานสูงเกินไปก็เอาเก้าอี้มาต่อแล้วก็ยืนล้างจานให้คุณพ่อคุณแม่ นี่เป็น บทบาทหน้าที่ที่เราอยู่บ้านก็ต้องช่วยกัน นะคะนี่ตัวอย่างให้เด็กๆได้เห็น หรือ บางคนเป็นไงล่ะคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมวก็ต้องช่วยกัน ให้อาหารเป็นการฝึกถึงความ เมตตาต่อสัตว์ด้วยนะคะ มาดูตัวอย่าง ครอบครัว เราก็มีครอบครัวเหมือนกันนะ ในบ้านเราสมาชิกเราก็เป็นสมาชิกของครอบครัวเหมือนกัน นี่ก็ครอบครัวอบอุ่น เห็นไหม โอ้ยแม่พาลูกไปไหนเนี่ย ก็เหมือนกับคุณแม่ของเรานี่แหละพาลูกไปไหนๆพาลูกไปเที่ยวลูกก็มีความสุขลูกก็มีความรู้สึกอบอุ่น นอกจากนั้น พวกเราก็มีหน้าที่ใช่ไหม อย่าให้เสียชื่อเด็กๆนะ เจ้าสุนัขก็ยังมีหน้าที่เฝ้าบ้านมีหน้าที่ดูแล ใช่ไหม อ้าวหยิบสมุดขึ้นมาหยิบสมุดขึ้นมานะคะ วันนี้ให้เด็กๆเขียนนะคะ ให้นักเรียนเขียนหน้าที่ของตนเองต่อครอบครัวมา3ข้อ นะคะ เอาเขียนคำว่ากิจกรรมเหมือนเดิมนะคะกลางหน้ากระดาษเขียนว่ากิจกรรม คุณครูให้เด็กๆฝึกคิดแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะคะ มาดูตัวอย่าง หน้าที่ของฉันที่มีต่อครอบครัว นะคะ คุณครูให้ตัวอย่างเลยให้เด็กๆลอง 3 ข้อนะคะคุณรู้ไว้ดูตัวอย่างแล้วหน้าที่ของฉันที่มีต่อครอบครัว ข้อที่1ตั้งใจเรียนหนังสือ ข้อที่2เชื่อฟังคำสั่งสอนพ่อแม่ ข้อที่3ช่วยทำงานบ้าน3ข้อแค่นั้นนะคะ
เราเรียนเราเล่น เราเป็นสุขใจ ร่าเริงแจ่มใส เมื่อมาโรงเรียน เรามาโรงเรียน เราเขียนเราอ่านครูเล่านิทานสนุกถูกใจ เราเรียนเราเล่น เราเป็นสุขใจ ร่าเริงแจ่มใส เมื่อมาโรงเรียน เรามาโรงเรียน เราเขียนเราอ่านครูเล่านิทาน สนุกถูกใจ เราเรียนเราเล่น เราเป็นสุขใจ ร่าเริงแจ่มใส เมื่อมาโรงเรียน เรามาโรงเรียน เราเขียน
ยกตัวอย่างนะคะช่วยทำงานบ้านเช่นกวาดบ้านถูบ้านล้างจาน ฝึก นะคะให้เวลาเนี่ยคุณครูให้3ข้อเองลองใครที่จะเขียนนอกเหนือจากคุณครูก็ได้นะเชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณพ่อคุณแม่นะคะ คำสั่งก็เหมือนกันคำสั่งกับคำสั่งสอนก็เหมือนกันนะคะ ลองฝึก คิดแล้วก็เขียนตอนนี้ให้เวลาเขียนแล้ว ปลายทางด้วยนะคะ3ข้อเขียนลงไปในสมุด ข้อที่3ให้เด็กๆเขียนได้มากกว่าที่คุณครูเขียนนะ ใครที่ทำอะไรกับครอบครัว ใครช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำอะไรก็เขียนไปเลยนะคะ ให้เด็กๆได้รู้หน้าที่ของตัวเองวันนี้เรารู้หน้าที่คุณพ่อคุณแม่แล้วเราก็มาเรียนรู้หน้าที่แล้วก็นำไปปฏิบัติด้วยนะคะเด็กๆ เขียนได้ไหมคะ เขียนได้นะคะคุณครูให้ดูตัวอย่างแล้วก็ไปฝึกเขียน เอาละค่ะวันนี้เด็กๆก็ฝึกทำกิจกรรมต่อจากการเรียนรู้ที่เราเรียนในเรื่องของบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวนะคะเมื่อเรารู้หน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่เรารู้หน้าที่ของเราแล้วเราก็จะได้ช่วยกันทำงานแบ่งเบาภาระหน้าที่ให้คุณพ่อคุณแม่บ้างเช่นเด็กๆช่วยล้าง จานกวาดบ้านถูบ้านหุงข้าวเก็บที่นอนเก็บเสื้อผ้าของเราเก็บของเล่นของเรานั่นนะคะเป็นการฝึกการรับผิดชอบต่อหน้าที่ตัวเองเมื่อเรามีความรับผิดชอบต่อหน้าที่เรารู้จักที่จะทำงานช่วยกันกับสมาชิกในครอบครัวให้ครอบครัวของเรานั้นมีความสุขเด็กๆก็ได้ชื่อว่าสร้างระเบียบวินัยในตัวเองเมื่อเติบโตขึ้นเราก็จะเป็นเด็กที่รู้จักนะคะการอยู่ร่วมกับสังคมร่วมกับ บุคคลอื่นและตามมาซึ่งการเป็นพลเมืองดีของประเทศชาติต่อไปนะคะวันนี้เวลาหมดแล้วเดี๋ยวเราจะพบกันในวันจันทร์หน้าสำหรับเรื่องราวของ ครอบครัวของเรานะคะและฝากเด็กๆไปปฏิบัติหน้าที่เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพขอบคุณค่ะ